กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเรือต่างประเทศสาวนวลขอกราบสบายดีวันนี้ก็สาวนวลก็ได้มาฮอดที่บ้านน้องตองที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็ได้มาอ่าเอาหัวจังไคร้เด้อพ่อแม่พี่น้องหัวจังไคร้มาให้น้องปลูกแน่แล้วก็เอารูปอ่าพระเนาะรูปพระใส่ขอบเรียบร้อยแล้วก็มาสิมามอบให้น้องเนาะเพราะว่าวันศีลวันพระบ่ได้ให้น้องบูชาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมสาวนวลเด้อน้องตารางว่าบัดนี้สบายดีน้องตองโดยบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้เออนี่ยังก็จะสอบออกมาให้เอื้อยเลย <laughs> เอื้อยไปสิเอามาให้แต่เฮิงนี่มาสิมาให้ปลูก
อืม
เคยกินอยู่บ่
เคย
เคยเนาะ
อันไหนก็ได้ อะไร
หัวจังไคร้หัวจังไคร้
อ่า เป็นไข้
ใส่ต้มใส่แกงแม่นสบายดีเอ้ยบาน
สวัสดี
โดยโดย
รักใครที่หลังตัวไหนไง บาป
โอเคเนาะแต่สิมื้อนี้เนาะโอ้สัดๆแน่อืมเดี๋ยวก็เอื้อยเอานี่มาให้เด้อผู้
เป็นลมเนี่ย
งามบ่
เนี่ย
งาม ผู้พระสงฆ์ผู้พระ นี่
เนี่ย
เดี๋ยว
ให้กันก็
ใส่กรอบเรียบร้อยเฮ็ดได้วันศีลวันพระเจ้าเคยบูชาอยู่บ่
เคย
ฮะ
เคย
เคยเนาะ วิธีเฮ็ดแนวใด
ติดกับเรื่องอะไร
ฮะนบซื่อๆบ่เฮ็ดได้ไดซะ
ไปให้มันตีแล้วกัน
มีดอกไม้
อ่าเจริญ เจริญจงก่อน ดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียนแหละบูชาวันศีลวันพระได้ก็นบไหว้เพิ่น
อ่ะตรงไหนตรงไหนไว้ดูไว้ไว้
เด้ฝนก็ตกจู้จู้บ่ได้ไปสิบ่น้องตอบมานี่หาเฮ็ดหาหอนก็บ่ได้ไป
เห็ดทุกหากระบอก
ฮะ
บ่ได้
หาเฮ็ดก็บ่ได้มื้อนั้นไปเที่ยวมื้อน่ะ ฮะ ไปเที่ยวบ่ เจ้าก็ใส่อยากไปนำหมู่เนาะ ไปกูเทื่อบ่ถ้าว่าได้ยินข่าวแบบนี้น่ะ
บ่
ฮะ
บ่
คือบ่เห็นจ้ะเอื้อย โตบัตรบัตรเก่าโตแยกมาทางนี้แล้วบ่ะ
ไปทางวันอังคาร้
โอ ยแม่นแล้วแหละ เอื้อยเห็นนั่นว่าเขาขายสิ่งของอยู่หั่นบริเวณเขา เดี๋ยวมันหิมทางนี้ได้วัดเก่าๆห่างๆบ่
เนื้อแค่เนื้อ
โอ้เพิ่นเพิ่นมียา ยาทานยาปูอยู่หั่นบ่ เออเอื้อยว่าคือว่าบัดห้างบ่มียาขอยาคูเลยนำหั่นน่ะ คือมันเละมันเทะไปแล้วเนาะ อ๋อ
บ่โตมันเละมันเทให้เขาแล้วอยู่เทิงอีกเด้อเอ้ย
เทิงขึ้นไปอีก
โดย
โอ้จั่งใดซั้นน่ะ
อ้าวโตมันเละหันแต่ขาวตะกี้นะหัน
ข่าวโบราณเนาะ
โดยแต่ขาวโบราณ
เพิ่นคือเอาไม้เอาตอกค้ำไว้อยู่ซะ
เขาทำไว้ซื้อยันมันลม
โอ้ยามทับหัวคนเนาะ เอ้าว่าคนบ่อยู่สิค้ำไว้เฮ็ดหยังน่ะ
ทำไว้เลยมันใหญ่จังน้อยมันเขาเล็กน้อยเนาะเขาใหญ่อยู่ทับ
อืม เลย
จุหมดกอง
อาอาๆๆๆไปไสน่ะเอื้อยใช้งานอยู่ได้นี่น่ะ สองอย่างได เจ้ายังบ่เฮ็ดให้เลยนี่น่ะไม้เป็นลมนี่ เอื้อยสิจัดบัดนี้น่ะ
เจ็บอะยะ
เอ้าสร้างแต่มื้อเอื้อยมาพู้นใด บ่เฮ็ดกับอ้ายเพิ่นเด้อว่ายังบ่ได้เฮ็ดเลยนี่น่ะมันสิดอกทิ่มซื่อๆแล้วห่า ใส่เรือนเจ้าหั้นแหล้วมันจั่งงามถ้าบ่ใส่มันบ่งามเด้ห่า นั่นล่ะ
ตัวยอง
<laughs> บ่มักนุ่งเสื้อวะ
น้องเองจะ
นุ่งเสื้อไว้ เออนุ่งเสื้อ กินข้าวกับหยังมื้อนี้เปลี่ยนไผลุกบึนๆอยู่
กินเค้กเห็ดไว้หนึ่ง
แกงเห็ด กินกับแกงเห็ดนั่นเนาะ
ไปมาแล้วนี่นี่แล้วนี่นี่ก็แล้วก็นี่แล้ว
สิให้น้องขุดเสา เอาดินใส่เสาเรือนเด้อล่ะขุดทางไหนแหละบัดนี้
เรามีที่จะจอจะเดินไปงานเดินอะไร
บ่อนเจ้าเคยขุดห่าฝนก็ตกใช้งานเลยบัดนี้ ฝนก็ตกตกพ่อแม่พี่น้องมาที่ใดก็ตกที่นั่น เออขุดใส่เลยล่ะ เออใส่ฮอบแบบนั้นแล้ว บ่ให้มันน้ำอ่างอันเสาเจ้ามันจั่งบ่ลอกไว
นี่นี่
นั่นผักบัวเราคืองามใส่สายหางเนี่ย ตัวนั้นมันตายเลยเนาะ เป็นจั่งใด
คนตกใจเลยตาย
หรือว่าเป็นมือข่อยเป็นคน มือฮ้อนบ่เนาะ ข่อยเป็นคนปลูก เจ้าก็บ่ปลูกข่อยมื้อน่ะ <laughs> เออใส่มันใส่คือเสาหั้นล่ะล่ะ มันฮอบเสาให้มันสูง ไปขุดเอาไสล่ะโอ้เออนั่นแหละนั่นแหละขุดตามห้อง ตามมันมันสิไหลน้ำเจ้าไปหั้นแหละขุดคลองตามห้องร่องหั้นแหละ นี่มันก็สิไหลไปเลยลงไร่นาพู้น ผัวจะไปไสได้เอ่ยบ่า
ไปไถนาให้อันนั้นป่า
อ้าวเราไถนาเป็นบ่
เป็น
เอ้าคือว่าเป็น
เป็นรถไถ
โอ้ เพิ่นจ้างบ่
บ่
ไถซอยเพิ่นนี้
เพิ่น
อื
ไถซอยเพิ่นเพิ่นว่าสิให้เขา
ม เออๆๆเอ้านก เอานกมาใช้น่ะ
สองตัวตัวหนึ่งจักไปไส
เอ้าตัวหนึ่งจะไปใส่บินไปแล้วสงสัย
มันบินจักกะตกเดี๋ยวไก่ตอด
โอ้ไก่ตอดตายโคโล ตอนนี้ก็สิให้น้องตอกแป้นลมเนาะที่ไม้ที่ยังเหลือพ่อแม่พี่น้อง เอาเอามันชุดเลยเออชุดทางนี้ก่อนก็ได้ ทางไอ้บานก็ได้ทางใดก็ได้เออ เกิน
น้องตรงนะบ่ขึ้นจับทางกลางนะ
เออขึ้นไปจับนำไปนะ ดึงสุด เจ้าถอยถอยคืนละถอยคืนไม่นะถอยคืน ถอยทางเจ้าหุ่น เออเอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นอีกขึ้นอีก เออ โอ้ย <laughs> อีบ้าว่าครึ่งเดียวหนึ่งเนาะ เออจับดีๆให้น้องโตะก่อน
ตะปูก็ได้
แข็งบ่ล่ะ
ปูนบ่ เปลี่ยนตะปูนด้วย
เข้านิดหนึ่งก็มีแห้งนะ นักว่าตอง <laughs> โย่ อ้ายเจ้าอยู่กับบ่ตอกให้จักเทื่อเฮ้ย น้องเนาะสาวน้อยก็ได้สั่งน้องเอาเป็นลมเนาะใส่เฮือนนะพ่อแม่เนาะเหลือไม้แป้นเส้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังเหลืออยู่มิลหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไม้แป้นมันเบิดแล้วเนาะ ไม้แป้นลมเบิดแล้ว ยังเหลือมิลหนึ่ง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ สั่งน้องเอ่อ ขุดเอาดินใส่หัวเสานำพ่อแม่พี่น้องนะ ถือว่าได้เสร็จเรียบร้อยเนาะ โอเคเนาะผมพี่น้องเนาะประมาณนี้เนาะ ไปเอายังไอ้ตอง
เช้า
เป็นยังโทรศัพท์น่ะ
เช้าไป
เอาของเจ้าได้ซะ
ตีแม่
ฮะ
ชื่อเศร้าแล้วก็จะลองตี
แบตอันนี้เสียในเซลล์เจ้าน่ะเด้
มันตายแล้ว
เอาเป็นยังไงยังว่ามันตายไปนี่ ไปสากเฮือนเขาบ่นี่นะ
โดย
สากแต่เช้าพู
โดย
มันมันเสียจังมือแล้วเสียในเซลล์เจ้าน่ะ
สี่หมื่น
อ๋อมันเป็นอะไรบ่มีไพ่จักรีเลย
เห็นแต่ไผ่แดงน้อยๆหั่น ดอกอันนี้บัวอันนั้นพงหมด
ไปไปเบิ่งดูค่ะไป
ก็แม่เลย
อ๋อไปเสียบไปเสียบเฮือนเขาบ่เนี่ย
นี่ว่าเจ้าดินติ๊กตอกว่าเจ้า
อืม แผงไฟซีเซล เอามันคือแดงอยู่จ้ะ
แดง เสียนี่มันบ่ขึ้น
ปกติมันเป็นแบบไรจ้ะเอื้อก็บ่เคยใช้ ฮะ
ข้อยบ่เคยใช้
เอาชุมเจ้าใช้แต่ละมื้อเฮ็ดแบบไรซะ
เนี่ยเสียนี่นี่
เออถ้าเวลาเปิดน่ะมันเป็นเขียวเป็นบ่
โดย
แล้วไพ่ใช้บ่ได้บ่ใต้มึงดูใต้ให้เอื้อยเบิ่งมึงดู บ่มีเลย
โดย
อ้าวสร้างเป็นใช้มามาฮอด สองสาม เดือนเนาะ เออตกไพ่ก็ใช้บ่ได้
บ่
ตายคือไพ่แดงอยู่ซั่นน่ะ
แดงซื่อ
คันพุ่งคันสีเขียวไม่นอหรอ
ๆอืม
โอ้เวลาเราเปิดนี่มันเป็นสีเขียวเนาะ
โดย
อ๋อเปิดเปิดนี่แล้วว่ะ
โดย
เอ้า ตกใจ เออไผ่เขียวบ่ขึ้นเลย มีแต่ไผ่แดงซื่อเนาะ แล้วซะ คือมับๆอยู่หั่นเด้ แปลมันเสียมันเสื่อมเนาะ
โดย
อ๋อตะ ใส่บ่พอเฮิงเสียซ้ำ รับประกันบ่ได้ดอกล่ะราคาถูกๆ อันนั้นเรื่องอ่าเอื้อยอยากถามเรื่องเรื่องแบ้หั้นนะบ่มี
โดย
แบบว่าตัวละพันซ้ำอันนี้เด้ซ้ำขาซ้ำอิหยังเจ้าเว้าตะกี้น่ะ
น้องก็ว่า
อืม เดี๋ยวเพิ่นบ่ขายแล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
บ่ขายแล้ว
โดย
ตัวที่เจ้าเว้าหั้นเด้ซะ
ขายแล้ว
เขาขายแล้ว
โดย
อืม เรื่องก็มันอยู่ไกลเนาะ
โดย
แบบว่าหาเบิดบ้านเจ้านี่บ่มีเลยบ่
บ่
เจ้าถามเบิดแล้ว
โดย
เออ เพิ่นบ่ขายบ่
โดย
ตัวใหญ่ทำได้อันที่เจ้าว่าว่าเขาอยู่ขายนะหึประมาณสามร้อยสามบ่เสานี่เสาเฮือนเจ้านี่น้ำหลังค่ะ
เลย
ประมาณสำนั่นบ่
เลย
สองพันห้าแน่
เลย
อืมตัวเดียว
เลย
ถ้าเพิ่นขายเท่าไหร่สุดท้าย
สองพัน
สองพัน
เลย
โอ้ยแต่ว่าเจ้าคือว่าสองพันห้าเนาะ
เลย
เออเอื้อยมาทันมื้อนั้นก็เจ้าว่าว่าตัวน้อยว่ามันน่ะเนาะ
อืม
ตัวน้อยค่ะก็เอามาไปเลี้ยงอะย่ามันแต่ว่าแถวนี้เจ้าเลาะบ่แล้วเนาะแถวบ้านเจ้านี่เนาะ
เลย
อืมบ่มีเนาะ
เลย
เขากำลังเลี้ยงบ่
เลย
คือไอ้ถามไอ้บ้านพ่อหันก็กำลังเลี้ยงเนาะ
เลย
อืมสามตัวสี่ตัวถ้าได้สองตัวซำนั้นล่ะพอดีตัวสองพันห้าเอ้ยซื้อให้เลยตัวนั้นน่ะอืมหากซ้ำบ่ตัวเอ้ยสี่บ่
เลย เลย อืม
ซ้ำบ่
เลย
อันเจ้าถ่ายรูปให้เบิ่งอะนะ
เลย
อืมเอ้ยเบิ่งในรูปคือตัวน้อยตัวใหญ่เนาะคือว่าอุ้ยสิเอาไปก็คือสิบ่รอดว่ะเอ้ยเคยผ่านประสบการณ์แล้วก็มันนี่ถ้าตัวน้อยนี่เด้อเอ้ยสิบอกประมาณมันยังกินนมอยู่นี่เฮาเอามาเลี้ยงนี่มันสิกินหญ้าเนาะแล้วก็เวลาเฮาปล่อยนี่ฝนตกหรือว่าน้ำหมอกตกนี่
อืม เลย
เจ้าก็ปล่อยบ่ได้
อืม
ต้องใช้เวลาแบบมันแดดหรือว่าหญ้าอิหยังมันหมักมันแห้งจั่งจะปล่อยได้
เลย
ถ้าว่าเจ้ารักษาบ่เป็นการเลี้ยงแบ้นี่ก็มันก็ตายคือเก่า
อืม
เออก็ต้องปล่อยเวลามันแดดกล้าประมาณเก้าโมงสิบโมงหรือว่าเที่ยงถ้าว่าฝนตกหั้นนะมันสิเป็นปากเปื่อยแล้วก็เจ็บท้องแบ้ค่ะสองวิธีนี่แหละมันก็สิตาย
เลย อืม
อืมแบ้น้อยส่วนหลายเอื้อว่าบ่อยากให้เลี้ยงปานใดเอามันกลางๆแบ้กลางๆหรือว่าแม่นางก็แม่นางผู้ดีแบบว่ามันใกล้อ่าสิช้ำได้ลูกได้หยังได้ล่ะอืมซื้อมาได้ยังแบบนั้นน่ะค่ำมาก็ต้องเอาเกลือเอาน้ำเกลือให้มันกิน
เลย
เนาะจักอยู่เนาะเออ
เลย
เวลามันมาคอกเราก็โรยเกลือให้มันกินแต่ละเทื่อเอื้อยเคยเลี้ยงอยู่
เลย
เอื้อยก็ <laughs> เลี้ยงบ่ได้ก็ตายมานั่นเอื้อยก็ได้คือกันก็ตัวเสียตัวไร้หั้นแหละเอออิหยังคือกันมันบ่ได้เบิดคู่โตดอกสัตว์สาราสิ่งน่ะก็ตกลงแล้วบ่ได้เนาะล่ะเนาะ
เลย อืม เลย
อืมๆก็โอเคซั่นน่ะเนาะ
เลย
เอื้อยก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อ
เลย
สบายดี
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางฝ่ายน้องเพิ่นก็ยังซอกหาบ่ได้เนาะเรื่องแบ้ก็ได้สาวนวลก็บอกน้องซอกหาทางบ้านเพิ่นแหน่บางทีว่าได้ราคาแบบมันอ่าตรงกันเข้ากันแล้วก็ซื้อทางนี้เนาะมันก็สิง่ายกว่าพ่อแม่พี่น้องก็น้องก็ว่า เพิ่นก็ซอกหาบ่ได้เนาะหลังจากที่ว่าซอกได้บัดสาวนวลก็คาธุระทางนั้นแล้วก็บ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องก็คิดว่าตัวน้อยๆเนาะมันบ่เห็นโตแหละมันก็บ่แน่บ่ชัดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็เลย ว่าสิคือว่ามาเด้เนาะคือว่าสาวนวลนี่น้องอ่าบอกมื้อหนึ่งมื้อที่สองมามันก็บ่ทันแล้วเนาะก็ถึงมาแม่ค้าเพิ่นเอาไปที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าไวเรื่องแวะเนาะก็ขายไวถ้าไผมีก็ขายง่ายพ่อแม่พี่น้อง ก็ราคาก็ค่อนจะสูงอยู่เนาะช่วงนี้ก็เนาะ แต่ปกติแต่บางเดือนหน้าฝนบางแล้วนี่ก็ราคาก็พอฟังพ่อแม่พี่น้อง โตบักใหญ่ก็ห้าแสน ห้าแสนหกแสนก็โตบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็คือซื้อบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ก็สาวนวลก็สิได้อ่าขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี